สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูฟอร์ดกันแล้วนะคะวันนี้นะคะฟอร์ดก็จะมาในหัวข้อเรื่องของการทำไมรับต่อขนตานอกสถานที่แล้วเนี่ยทำไมขนตาถึงไม่ติดทนนะคะหลายคนเนี่ยที่เป็นช่างแล้วนะคะก็รับนอกสถานที่อาจจะเจอปัญหาในการต่อขนตาให้ลูกค้าแล้วทำไมมันไม่ติดทนใช่ไหม อ่ะช่างใหม่นะคะแล้วก็ช่างเพราะว่าบางคนก็ยังมีปัญหานี้อยู่นะคะเป็นปัญหาที่ช่างส่วนใหญ่ถ้ารับนอกสถานที่เนี่ยจะเจอเลยนะคะก็คือว่ามันติดไม่ทนนั่นเอง วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเราจะขอเข้าสู่ประเด็นเลยแล้วกันนะคะว่าเราจะแก้ไขวิธีการที่จะทำให้มันเนี่ยไม่ติดทนได้ยังไงได้บ้างเนาะอ่ะไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยนะคะ ในการรับต่อนอกสถานที่เนี่ยสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยก็คือคุณอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นใช่ไหมคะอย่างกับ อ่าเพราะว่าทุกคนได้เรียนรู้เรื่องนี้กันไปบ้างแล้วนะคะใครที่ยังไม่รู้เรื่องกาวนะฟออยากให้ทุกคนนะคะกลับไปเรียนรู้เรื่องกาวในอ่า อี พี ของกาวนะคะทุกนักเรียนทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะในเรื่องของกาวฟอได้สอนไปเรียบร้อยแล้ว เนาะตั้งแต่วิธีการเลือกกาวต่อขนตายังไงให้ติดทนนะคะในคอร์สเรียนคอร์สทำบุญนี้นะคะฟอร์ดได้สอนทุกคนไปเรียบร้อยแล้วนะคะกลับไปย้อนดูเนาะกลับไปย้อนดูนิดหนึ่ง ก็ขอเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันนะคะว่าการที่เราเนี่ยจะแก้ไขได้ยังไงบ้างในการที่เราไปรับต่อขนตานอกสถานที่แล้วเนี่ยเราจะแก้ไขได้ยังไงบ้าง นะคะให้สังเกตเอาก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันมันมันไม่สามารถวัดความชื้นวัดอุณหภูมิอะไรได้ที่แน่ชัดได้เลยอะค่ะตอนเราไปบ้านลูกค้าเนาะหรือว่าเราอาจจะพกเครื่อง อ่าวัดอุณหภูมิไปด้วยแล้วเราไปดูว่าในอุณหภูมิห้องของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่ามันขยับสถานที่ตลอดนะคะก็ฟอจะมีทริคมาให้ทุกคนนะคะก็คือว่าตอนอากาศร้อน ไอ้ตายละไปละเดี๋ยวกันนะแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเค ตอนที่อากาศร้อนนะคะ กาวเนี่ยมันจะแห้งเร็วใช่ไหมหลายคนอาจจะสังเกตกาวนะคะพยายามสังเกตดูก็แล้วกันเนาะกาวเนี่ยมันจะแห้งเร็วมากคือถ้า บ้านลูกค้าไม่มีแอร์หรือว่าอากาศร้อนๆเนี่ยมันทำให้กาวของเราเนี่ยแห้งเร็วนะคะ ทำให้กาวของเรานั้นแห้งเร็ว เนี่ยตรงนี้ฟอยอยากแนะนำนะคะให้ทุกคนนะคะจุ่มให้มันมีไข่ปลาเล็กๆนิดนึง ถ้าไม่จุ่มใหญ่เกินไปนะคะถ้าจุ่มใหญ่เกินไปมันกาวจะเป็นปมเป็นก้อนได้แล้วมันก็จะไม่แห้งพอไม่แห้งไม่พอนะคะมันจะติดกับเส้นข้างๆ ไม่แนะนำอย่างแรงนะคะให้เป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆเพื่อที่มันจะได้ไม่แห้งเร็วเกินไปเนาะเพราะเราเราจะได้มีเวลาไปแตะที่ขนตาลูกค้าก่อนแล้วก็วางขนตาลงไปนะคะ กับสถานที่ที่มีความชื้นสูงๆรู้สึกชื้นๆแบบห้องที่มันรู้สึกแบบชื้นๆอ่ะอันนี้นะคะในเคสของฟอร์ดฟอร์ดเคยเจอนะคะหลุดเร็วมากเพราะว่ามันเป็นห้องแบบ ห้องอับชื้นอะทุกคนมันเป็นห้องอับชื้นนะคะลูกค้าอยู่ในห้องอับชื้นเหมือนฝนมันเพิ่งตกลงมา แล้วในห้องอ่ะมันชื้นมากในห้องชื้นมากเหมือนมีปริมาณน้ำเยอะมากๆเลยนะคะปริมาณไอน้ำปริมาณละอองน้ำอ่ะเลยทำให้ห้องที่ฟอร์ดไปต่อเนี่ยมันชื้นมากแล้วรู้สึกแบบกาวฟอร์ดแห้งเร็วมากแบบ กาวก็ใช้ตัวเดียวกันนะคะใช้ตัวนี้มาตลอดไม่เคยเปลี่ยนเลยกลายเป็นว่ากาวของฟอร์ดเนี่ยแห้งเร็วมากนะคะตรงนี้ก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะจุ่มกาวนะคะให้มีไข่ปลาเล็กๆนิดนึงเพื่อที่มันจะได้มีระยะเวลาในการแห้งที่มันนานขึ้นนิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะต่อให้ลูกค้านะคะกับอีกอย่างหนึ่งถ้าอากาศเย็นลองสังเกตดูนะว่าอากาศเย็นเนี่ยถ้าลูกค้าคนไหนนะคะเปิดแอร์แบบประมาณยี่สิบ อ่ะยี่สิบสิบแปด แบบเปิดหนาวมากอะไรเงี้ยแบบกลัวเราร้อนอะไรเงี้ยนะคะสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรเงี้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง องศานะคะตรงปริมาณตรงเนี้ยปริมาณองศาตรงนี้นะคะกาวเราเนี่ยจะแห้งช้ามากแบบใครจับช่อ volume นะคะตรงนี้อาจจะทำให้กาวเนี่ยจับช่อ volume ไม่ได้เลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันแห้งช้ามาก พอเอาไปต่อแล้วมันไม่ติดแล้วทีนี้ช่อเราก็เลยหุบสำหรับใครที่ต่อเส้นต่อเส้นนะคะมันแห้งช้ามากเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะไปติดกับเส้นข้างๆได้ง่ายให้ทุกคนนะคะลองกะอากาศดูถ้าเป็นในอากาศเย็นใช่ปะก็ทุกคนก็จุ่มกาวให้มันน้อยลงนิดนึง จุ่มกาวให้พอดีนะคะพอไม่ได้เอาปากกามาเนาะทุกคนเนาะวันนี้เนาะ จุ่มกาว น้อยลงนิดนึง อ่าน้อยลงนิดนึง น้อยลงให้มันพอดีเคลือบเคลือบนะคะเคลือบเคลือบโคนก็พอละไม่ต้องเยอะมากแล้วเราลองสังเกตดูว่าเราจุ่มกาวแบบนี้อากาศประมาณนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะว่ามันแบบแห้งเร็วแห้งช้าเกินไปหรือเปล่าให้ทุกคนลองสังเกตกันดูตรงเนี้ยมันต้องใช้ความสังเกตนะคะตอนเราทำงานกับลูกค้าจริงๆว่ากาวแบบนี้เราถนัดไหมอากาศมันร้อนใช่ป่ะเราก็จุ่มให้มันเยอะขึ้นหน่อยโอเคมันแห้งพอดีหรือเปล่าหรือว่าอากาศมันเย็นมากเนี่ยเราจุ่มกาวปริมาณเท่านี้มันโอเคสำหรับการทำงานของเราหรือเปล่าถ้าไม่โอเคจุ่มเพิ่มไหมหรือว่าลดลงอีกนะคะตรงนี้ต้องไปลอง ไปลองปรับกันดูเนาะตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวขอไปต่อเลยแล้วกันนะคะให้ทุกคนไปลองดูนะตรงนี้ต้องปรับ การไป ต่อบ้านลูกค้าเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยนะคะตั้งแต่สถานที่ที่เรานั่งตั้งแต่ไฟตั้งแต่แบบอาจจะเป็นเกี่ยวกับหลายๆอย่างเลยนะคะที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็สิ่งที่ฟอร์ดแนะนำให้ทุกคนนะคะก็คือแนะนำว่าทำให้มันเต็มที่ที่สุด อ่ะแต่ว่า ในกรณีที่ไปทำตามบ้านนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะทักมานะคะ ต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะติดไม่ทน จะมีลูกค้าบางส่วนนะคะ จะทักมาว่ามันติดไม่ทนเลยพี่ เราอาจจะมีรับประกันนะคะ ให้กับลูกค้าว่าแก้ภายในกี่วัน อ่า ภายในกี่วัน ภายในกี่วันเท่านั้นนะ แล้วก็อยากให้จัดชัดเจนเลยนะคะ ว่าหลุดเร็วภายในกี่วันอะถึงจะรับเติมให้ จะมีค่าใช้จ่ายไหม หรือไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปคิดกันดูเองนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ร้านฟอร์ดนะคะ ฟอร์ดจะทำเป็น สองถึงสาม วันประมาณ สาม วันนะคะ ถ้าภายใน สาม วันเนี่ยหลุดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฟอร์ดจะเติมให้ฟรี แต่ว่าเอาจริงๆเลยนะคะ ที่เราไปรับต่อตามบ้านอ่ะ มันค่าน้ำมันอ่ะ มันก็ไม่คุ้มอยู่แล้ว แล้วถ้าเขาเนี่ยมาติดไม่ทนอีกอ่ะ มัน มันโคตรไม่คุ้มค่าน้ำมันเลยอ่ะ ต้อง ต้องพูดตรงๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ใครที่รับตามบ้าน พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด พยายาม make sure พยายาม จะพูดยังไงดีว่า พยายามทำให้มันแน่ใจว่าโอเค มันจะไม่หลุดเร็วนะคะ พยายามค่อยๆฝึกสังเกตอากาศกันดูนะคะ อ่ะ แล้วแต่ แต่ถ้าสมมุติใครมีร้านแล้วอย่างเงี้ย ฟอร์ดว่ามันจะเริ่มสถานที่หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเราจะเริ่มควบคุมได้นะคะ อ่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ แนะนำวิธีการดูแลหลังต่อให้ลูกค้าและวิธีก่อนที่เขาจะต่อให้ดี ก็คือว่าควรก่อนต่อเอาก่อนต่อก่อนนะ เดี๋ยวพูดเรื่องก่อนต่อก่อน ก่อนต่อก็คือการที่เราไปรับตามบ้านใช่ไหมคะ เราควรที่จะแจ้งลูกค้าล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเขาควรเตรียมตัวขนตายังไงก่อน ต่อขนตาให้ดี เพราะว่าต้องเข้าใจนะ การที่เราไปรับทำตามบ้านเนี่ย เราไม่ได้อยากจะแก้บ่อยๆนะคะ ทุกคน มันเสียเวลามากๆเลย ในการที่เราจะขับรถจากลูกค้าคนนี้ไปทำลูกค้าอีกคนแล้วไม่พอนะคะ เราอาจจะมีนัดในวันนั้น แล้วเราจะต้องไปแก้ให้ลูกค้าอีกคนเนี่ย มันไม่สนุกเลย พยายามเตรียมลูกค้าให้ดีก่อนต่อว่าเขาจะต้องเตรียมขนตายังไง ฟอร์ดเคยสอนไปแล้วนะ เรื่องการเตรียมขนตายังไงนะคะ ให้ติดทนนะคะ ให้เขาเตรียมขนตาก่อนต่อยังไง ไม่แต่งหน้า อ่า ไม่สระผม ไม่สระด้วยครีมนวด หรือว่าขนตามันก่อนต่อนะคะ หรือว่าไม่แต่งหน้าจัดหรือกรีดอาย หรือว่าทำให้อ่าขนตาเนี่ยมีคราบเครื่องสำอางเยอะอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเตรียมตัวให้ดีเนาะ จริงๆก็แนะนำเลยนะคะ ว่าเป็นหน้าสดดีที่สุดนะ หน้าสด อ่า หน้าสด ส่วนใหญ่นะคะ แนะนำไปเลยนะคะ หน้าสดล้างหน้าใหม่ๆอย่างเงี้ย โอ้ติด แล้วไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มมากมาย ไม่ต้องใส่ครีมไม่ต้องอะไรเงี้ยครับ กำลังดี อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือวิธีการหลังต่อนั่นเอง ก็คือหลังต่อแล้วเนี่ย แนะนำลูกค้ายังไง แนะนำให้เขาดูแลยังไงบ้าง เว้นช่วงกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ที่ร้านนะคะ ฟอร์ดจะแนะนำให้แล้วลูกค้านะคะ ไม่ ไม่โดนน้ำเลยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นถึงจะโดนน้ำได้แล้วพยายามไม่ขยี้ตา แล้วก็ไม่แบบพยายามไม่นอนตะแคงหรือว่าแบบดึงมันออกอะไรเงี้ยค่อยๆให้มันหลุดไปเองตามธรรมชาติขนตาของเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าภายในสามวันเนี่ยมันหลุดเกินครึ่งเปอร์เซ็นต์เออหลุดเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตรงเนี้ยฟอร์ก็จะแก้ให้นะคะในบางคนถ้ามันไม่ไกลจากสถานที่ฟอร์มากแบบบางคนมันไกลมากอย่างเงี้ยก็ บางคนไกลมากก็แบบว่าส่วนใหญ่นะคะอาจจะฟอร์ดที่ฟอร์ดเคยเจอมาแบบฟอร์ดบางบางบางเคสฟอร์ดก็ไปนะจริงๆบางเคสฟอร์ดก็ไปแต่ว่าแบบเราบางทีเราพูดไม่ได้ช่วงที่กำลังทำช่วงแรกๆนะคะที่เป็นรับตามบ้านเนี้ยเรายังไม่ชัดเจนพอว่าแบบภายในกี่วันอะ ลูกค้าเลยคิดว่าแบบว่า อุ้ยมันเติมเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาแก้ชั้นสี่อะไรเงี้ยเขาจะคิดเป็นแบบนี้นะคะฟอร์ดอยากให้ทุกคนเนี่ยชัดเจนไปเลยนะคะว่าภายในกี่วัน หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเราเราอาจจะบวกค่าน้ำมันก็ได้นะถ้าให้ไปแก้อาจจะบวกค่าน้ำมันก็ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าเดินทางเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็ ต้องพูดให้ลูกค้า อ่าเข้าใจตรงนี้นิดนึงเนาะแต่แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าที่ฟอร์ดทำอ่ะช่วงก่อนๆที่ฟอร์ดยังไม่มีร้านนะคะที่ไปรับตามบ้านอะฟอร์ดก็ไปทำให้เขาฟรีนะคะเหมือนช่วงนั้นอ่ะเราเอาเป็นแบบว่าเอาใจลูกค้าก่อนเอาใจลูกค้ากลุ่มนั้นก่อนถ้าเขาได้ใจแล้วแล้วเขาจะบอกเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ได้ผลในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าน้ำมันเท่าไหร่นะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่ฟอร์ดจะปิดคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะไปรับตามบ้าน เนี่ยเราจะติดให้มันทนยังไงนะคะวิธีแก้ก็คือเราจะต้องสังเกต ถ้าอากาศร้อนเนี่ยกาวก็จะแห้งเร็วให้จุ่มกาวให้มันมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆนิดนึง เนาะ อ่ะความชื้นสูง รู้สึกชื้นๆนะคะกาวก็จะแห้งเร็วใช่ป่ะ อากาศเย็นกาวแห้งช้ามากใครที่เปิดแอร์เย็นๆให้ลูกให้ในห้องให้เรานะคะต่อยากมากใช่ไหมกาวไม่แห้งสักที นะคะตรงนี้อาจจะใช้อาจจะพกกาวไปสองขวดก็ได้นะมีขวดหนึ่งแห้งปกติ ปกติอีกขวดหนึ่งแห้งแบบแห้งเร็วอะไรเงี้ยแห้งแบบ ศูนย์จุดห้า วิแห้งแบบหนึ่งวิอะไรเงี้ยหนึ่ง second อะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะหนึ่ง sec เดี๋ยวนะหนึ่ง S อ่ะพอเขียนหนึ่ง sec ทุกคนเห็นนะ อาจจะมีกาวสองขวดก็ได้ในกรณีถ้า อากาศแบบเนี้ยเราไม่แน่ใจอะไรนะคะใช้กาวสองขวดก็ได้แต่ก็จะสิ้นเปลืองในการซื้อกาวทั้งสองขวดอะไรเงี้ยเออเนาะแต่ถ้าใครมีทุนมีรอนะคะก็พกไว้สักสองขวดกำลังดีเลยนะคะอ่ะ ต่อไปก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยทักมาว่าติดไม่ทนเนี่ยเราก็ควรมีความชัดเจนตั้งแต่แรกเลยนะว่าเรารับผิดชอบภายในกี่วันนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ใช่แบบมาเจ็ดวันแปดวันหนึ่งครึ่งเดือนขนตาหลุดเร็วเกินหลุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพี่อะไรเงี้ยบางคนยังไม่เข้าใจนะคะทุกคนพยายามแนะนำลูกค้าว่าภายในสามวันสี่วันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเรารับผิดชอบนะแต่ถ้าเกินจากเนี้ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะอ่ะเราก็พูดได้นะคะหลังจากนั้นก็คือแนะนำวิธีการดูแลหลังต่อขนตาแล้วก็ต่อขนตาให้ดี เนาะทุกคนวันนี้นะคะก็ คลิปไม่ได้ยาวมากนะคะ ขอโทษทีที่เมื่อวานฟอร์ดไม่ได้มานะคะวันช่วงนี้ยุ่งมากๆเลย ต้องพูดเลยว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ อ่ะสำหรับนักเรียนหลายคนนะคะ ที่กำลังหากาวต่อขนตาดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะฟอร์ดเปิดจองกาวล็อตใหม่แล้วนะคะ สำหรับกาวล็อตนี้นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนเดิม อ่ะแห้ง หนึ่งถึงสอง วินะคะ ขอฝากกาวของฟอร์ดไว้นิดนึงก็คือว่าได้เริ่มเปิดจองแล้วนะคะ ตอนนี้ยังสินค้าหมดเกลี้ยงเลยนะคะ หลายคนมากทักมาถามกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้สินค้าไม่มีส่งแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวดีสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ เรามีคอร์สเรียนมาให้นะคะ ก็คือคอร์สเรียนในการต่อขนตายังไงให้ติดทนนั่นเอง คือคอร์สนี้นะคะ จะสอนทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการวางขนตายังไงให้ติดทนเลยนะคะ ก็คือเรื่องการจุ่มกาว การดูอุณหภูมิ การเช็คอุณหภูมิ การอ่าวางขนตาบนขนตาจริงของลูกค้าเนี่ย จะต้องวางยังไงให้มันติดทน จะต้อง มีการแบบว่าใช้กาวใช้อะไรยังไงนะคะ แล้วก็มีการหุ้มช่อยังไงทำยังไงในการทำขนตาให้มันติดทน ในคอร์สนี้นะคะจะ cover ทุกอย่างเกี่ยวกับการติดทนให้ทั้งหมดนะคะ ก็คอร์สนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวฟอร์ดเขียนให้ตรงนี้ดีกว่า สามพันเก้าร้อย บาท แต่ว่า นักเรียนที่ซื้อกาวนะคะ นักเรียนที่ซื้อกาวมีส่วนลดดีมากอะ ทางทีมงานนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นจากทางทีมงานของเรานะคะ เดี๋ยวฟอร์ดจะแจ้งให้ทุกคนทราบแล้วกันเนาะ ซื้อสองขวดนะคะ อ่า ซื้อสองขวดนะคะ คอร์สเรียนจะเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะทุกคน ลด ได้รับส่วนลดถูกลงประมาณ สองร้อย บาทเลยนะคะ จากตรงนี้เนาะ สามขวด อ่า สามขวดนะคะ สามขวดไม่อยากจะบอกทุกคน สามขวดนะคะ ฟรีคอร์สเรียนนั่นเอง ฟรี โหฟอร์ดเขียนได้ไม่ดีเลยขอโทษทีนะคะ สามขวดนะคะ ได้รับคอร์สต่อขนตายังไงให้ติดทนไปเลยฟรีๆนะคะ แล้วไม่พอนะคะ ซื้อห้าขวด เผื่อใครนะคะ มีร้านนะคะ อยากจะสต็อกกาวไว้นะคะ ห้าขวด แถมฟรีอีกหนึ่งขวดไปเลยนะคะ แล้วก็บวกคอร์สเรียนด้วย แถมฟรีหนึ่งขวด แถมฟรี หนึ่งขวด หนึ่งบวกคอร์ส โอ้โห คือแบบโก้เก๋มากนะคะทุกคน เป็นโปรโมชั่นใหม่จากทางทีมงาน แล้วก็ไม่พออีกนะคะ สิบขวด ใครซื้อแล้วนะคะ สิบ สิบขวดนี่คือสะสมแต้มเนาะ ก็คือฟอร์จะแนะนำตัวนี้นะคะ สิบขวดเนี่ยจะได้สอง จะได้ฟรีห้า ห้าขวดแถมหนึ่งใช่ปะ ก็จะได้ฟรีสองขวดเลยนะคะ ก็เป็นทั้งหมดสิบสองขวด สิบสองขวดไม่พอนะคะ ใครสะสมแต้มแล้วเนี่ยได้สิบขวดแล้วนะคะ จะได้รับ loyalty card นะคะ loyalty card นะคะ ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดยอดสั่งซื้อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกออเดอร์ ทุกออเดอร์นะคะ จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ เป็นสินค้าที่ฟอร์ดขายทุกอย่างนะคะ จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษในคอร์สเรียนต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาแจ้งให้ทุกคนทราบกันเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคอร์สเรียนคอร์สที่กำลังจะมานี้นะคะ สั่งซื้อกาวนะคะ ได้ทั้งกาวได้ทั้งเทคนิคนะคะ คอร์สนี้นะคะ จะสอนเทคนิคล้วนๆนะคะ คอร์สนี้ไม่มีทฤษฎีมากนะคะ คอร์สนี้จะเป็นคอร์สปฏิบัติเนาะทุกคนเนาะ เป็นคอร์สปฏิบัตินะคะ เป็นคอร์สปฏิบัติล้วนๆ แน่นอนว่าเรียนจบแล้วนะคะ จะเข้าใจเรื่องอ่า จะเข้าใจเรื่องการติดทนของขนตานะคะ ว่าการวางการจุ่มกาวยังไงให้มันติดทนนะคะ ฟอร์ดเข้าใจ ฟอร์ดมั่นใจเลยว่าคอร์สนี้นะคะ จะทำให้ทุกคน get อย่างแรงนะคะ ก็ได้ทั้งกาวนะคะ แล้วก็ได้คอร์สเรียนกันไปด้วย แนะนำมากค่ะทุกคนสำหรับสามขวดนะคะ เผื่อใครเนี่ยอยากจะซื้อไปใช้นะคะ ใช้ได้สามเดือนเลยนะคะ เก็บไว้ เก็บไว้ได้นะคะ ในอุณหภูมิปกตินะคะ อยู่ได้นาน อยู่ได้นานเนาะ ถ้ายังไม่เปิดใช้นะคะ เนี่ยสามขวดนะคะ ฟรีคอร์สเรียนคอร์สนี้ไปเลย แล้วก็ได้กาวไปใช้อีกหนึ่งขวดด้วยทุกคนแบบคุ้มมากเนาะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ฝากขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับประโยชน์กันนะคะ หรือว่าใครมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่า inbox มาหาที่แฟนเพจได้เลยนะคะ เผื่อใครติดปัญหาเรื่องไหน แต่ไม่รู้จะถามใครนะคะ ถามฟอร์ดได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้นะคะฟอร์ดขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ แล้วเราเจอกันอีกที วันเสาร์หน้านะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย